การประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสามแยกชมพู หมู่ที่ 6 ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านสามแยกชมพู ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 6 ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ มีเนื้อที่ทั้งหมด 5,440 ไร่ มีจำนวนหลังคาครัวเรือน 127 ครัวเรือน รวมประชากรทั้งสิ้น 440 คน มีวัดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนคือ วัดสามแยกชมพูโคกเจริญ บ้านสามแยกชมพู เป็นหมู่บ้านที่พัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ พัฒนาคุณภาพชีวิต ผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสามแยกชมพู หมู่ที่ 6 ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ด้านคณะกรรมการ มีการจัดทำป้ายทำเนียบคณะกรรมการที่ถูกต้องและชัดเจน พร้อมติดไว้ที่กองทุนแม่ของแผ่นดิน คณะกรรมการมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ ได้รับการอบรมให้ความรู้ในเรื่องบทบาทหน้าที่ของตนเอง และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง โดยประเมินจากการประชุมประจำเดือน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการในทุกปี เพื่อใช้เป็นปฏิทินในการทำงานของคณะกรรมการในแต่ละปี ด้านสมาชิก มีการประชุม อบรม หารือ ยึดหลักประชาธิปไตย ในการดำเนินกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยเน้นให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นสำคัญ ปัจจุบันบ้านสามแยกชมพู มีจำนวนหลังคาครัวเรือนที่มีผู้อาศัยอยู่จริงจำนวน 127 ครัวเรือน เป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 122 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 96% ด้านระเบียบและข้อบังคับ มีการจัดทำระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษร และปิดประกาศณที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน คณะกรรมการและสมาชิกทุกคนมีความเข้าใจในระเบียบข้อบังคับนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ด้านกิจกรรมการส่งเสริมความเข้มแข็ง มีการประชุมประจำเดือนในทุกเดือน มีการจดบันทึกประชุมทุกครั้ง มีศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีความมั่นคง ถาวร พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมต่างๆ และถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ มีพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีขนาดที่เหมาะสมกับสถานที่และสมพระเกียรติ มีการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม เช่น กิจกรรมเฝ้าระวังยาเสพติด ออกเยี่ยม สุ่มตรวจปัสสาวะเยาวชน กลุ่มเสี่ยงในชุมชน กิจกรรมป้องกันกลุ่มเสี่ยง เช่น การให้ความรู้เรื่องยาเสพติด การอบรมศาสนธรรม การจัดกิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมทางเลือกอื่นให้กับเด็กและเยาวชน เช่น กีฬา นันทนาการ หรืออื่นๆตามความเหมาะสม กิจกรรมออกเยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวที่มีบุตรหลานต้องโทษเกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมต้อนรับคนดีคืนสู่สังคม และการสนับสนุนโครงการ To be Number One เช่น การสนับสนุนงบประมาณ และที่สำคัญมีการจัดหาสถานที่ให้กับบุตรหลานที่ตกงาน ให้มีงานทำเป็นหลักแหล่ง เช่น โรงงานคณากิจ วูดชิป จำกัด มีการจัดกิจกรรมรณรงค์สมทบหาเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน เช่น ผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน งานมงคล งานอวมงคล เป็นต้น นอกจากนี้มีการออกรับการสนับสนุนจากหน่วยงาน ห้างร้าน บริษัท และผู้ใหญ่ใจบุญ เพื่อสมทบเงินในส่วนของการจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ศูนย์การเรียนรู้และที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จะมีการติดป้ายแสดงข้อมูลการดำเนินงานต่างๆ ไว้อย่างชัดเจน เช่น โครงสร้างคณะกรรมการ ระเบียบข้อบังคับ และผลงานต่างๆ เพื่อให้ทุกคนที่อยากจะศึกษาสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย นอกจากนั้นยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ เช่น เพจประจำตำบล กลุ่มไลน์ เสียงตามสาย และตามที่ประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีการรับรองครัวเรือนปลอดภัยและมีหลักฐานเชิงประจักษ์ คือมอบเกียรติบัตรให้กับครัวเรือนปลอดภัยจากสารเสพติด และให้ติดหน้าบ้าน โดยให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แม่ของแผ่นดิน บ้านสามแยกชมพู ถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญและมีคุณภาพ ทำให้คนในชุมชนและผู้ที่สนใจสามารถมาศึกษาดูงานได้ ด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้มีอำนาจเบิกจ่าย 3 คน มีอำนาจเบิกจ่าย 2 ใน 3 มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ มีการเก็บรักษาเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยฝากไว้กับธนาคารอย่างเป็นระบบ รางวัลที่ได้รับจากการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีดังนี้ ได้รับรางวัลหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับอำเภอ ได้รับรางวัลคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับอำเภอ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี จังหวัดอำนาจเจริญ ปีพุทธศักราช 2565 โดยเยาวชน To Be Number One ของกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสามแยกชมพู กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสามแยกชมพู ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอปทุมราชวงศาให้เป็นหมู่บ้านต้นกล้าในปีพุทธศักราช 2551 และได้ผ่านการประเมินเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันมีที่ทำการตั้งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านสามแยกชมพู โดยจะเน้นเรื่องการส่งเสริมความเข้มแข็ง การบริหารจัดการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้สามารถนำไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญคือเน้นด้านการป้องกันยาเสพติดภายในชุมชน
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา โดยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน จากฟ้าประทาน
กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสามแยกชมพู ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนและส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมต่างๆในชุมชน ทำให้สมาชิกในชุมชนมีความเข้มแข็ง สร้างพื้นฐานชีวิตให้มีคุณภาพ ห่างไกลจากยาเสพติด ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มั่นคง และยั่งยืน
จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป